สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อ่าวันนี้ผมก็ เข้ามาในแปลงอ้อย แปลงที่ คนรู้จักกันนะครับ ก็คือ แกก็ อ่าไปบ่น แล้วก็ ขอช่วยผม <laughs> ให้มาดูให้หน่อยแกไปบ่นว่า ทำไมอ้อยถึงล้มนะครับ คือล้มระเนระนาดทั้งสวนเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ระเนระนาดหมดเลย นะครับ ก็ไม่ได้โดนพายุอะไรนะครับ แต่ว่ามันฝนมันตกหลายวันก็ ทำให้อ้อยเนี่ยล้ม นอนยาวติดกับพื้นทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยดูนะครับ นี่ นี่สวยไหมครับ <laughs> นะครับก็ วันนี้นะครับก็ จะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คือ สาเหตุที่อ้อยล้มแบบนี้นะครับ สาเหตุสำคัญมาจากการที่ว่า เราตัดอ้อยตัดไม่ถูกวิธีนะครับ ไอ้นี้เป็นอ้อยตอนะครับ อ้อยตอ ทีนี้อ้อยตอเนี่ย ถ้าเราตัดผิดตั้งแต่ตอแรกก็คือที่เราปลูกครั้งแรกแล้วก็เราตัดไปแล้วถ้าเราตัดผิดวิธีนะครับ พอเป็นตอที่สองที่สามเนี่ย สภาพอ้อยก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับ มันจะล้มแบบนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปอะไรไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ที่ได้บอกกล่าวให้กับเพื่อนๆมือใหม่ได้ดูกันว่าวิธีตัดอ้อย ไม่ให้อ้อยของเราตอต่อไปมันล้มนะครับ ตัดกันยังไง ก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ผมจะ บอกไว้แล้วนะครับ แต่นี้ผมก็จะให้ เพื่อนๆ <coughs> ขอไปด้วยนะครับ พอดีเป็นหวัด จะให้เพื่อนๆได้มาดู วิธีที่ว่า ตัดผิดนะครับ คือถ้าตัดอ้อยผิดวิธีนะครับ ตัดผิดเนี่ยคิดจนจนอ้อยตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีตัดอ้อย ก็สำคัญไม่แพ้กับวิธีปลูกนะครับ วิธีปลูกก็คือปลูกให้ลึกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไว้หลายๆตอนะครับ ผมก็เคยบอกกันไป แต่ทีนี้วิธีปลูกปลูกให้ถูกวิธีแล้วก็ยังมีวิธีตัดนะครับ ก็คือตัดให้ถูกวิธีกันอีกนะครับ ก็เคยถ่ายวิธีตัดให้ถูกวิธีกันไปแล้วหลายๆคลิปวันนี้ก็ จะถ่ายให้ดู วิธีที่ว่าตัดอ้อยผิดกันบ้างว่าตัดกันยังไงมันผิดนะครับ นี่คือ นะครับเนี่ย นี่คือวิธีที่ตัดผิดนะครับ แบบนี้ก็คือ เนี่ยครับตัดสูงเกินไป ตัดสูงเกินไปคือตัดไว้ตอมากเกินไป ผมเคยเคยบอกแล้วนะครับว่าตัดให้ต่ำตัดให้ต่ำกว่าหน้าดินนะครับอันนี้จะตัดสูงกว่าหน้าดินคือตัดแบบเนี้ยนะครับ พอตัดแบบนี้ พอมันเป็นอ้อยโตยังไงหน่อที่เกิดมามันก็ลอยนะครับเนี่ย คือลอย มันจะลอย พอหน่อลอยแบบนี้นะครับพอมันขึ้นมาอ้อยโต นะครับ อ้อยโตยังไงมันก็ล้มนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้บังคับเขาให้ขึ้นมาจากส่วนลึกของดิน นะครับ ขึ้นมาสูงมาก นี่นะครับ เห็นไหมครับคือล้ม นะครับล้มระเนระนาดหมดนะครับ เพราะอะไรดูนะครับดูที่เนี่ย นี่ตอที่ตัด ไป เที่ยวก่อนๆนะครับเนี่ยจะเป็นตอที่สูงมาก ตอสูงมากนะครับ เมื่อตอสูงมากยังไงก็สัญชาตญาณนะครับหน่อมันก็ เนี่ยครับมันก็ขึ้นมาจากที่สูงอยู่แล้วจากตาข้างบนอยู่แล้วมัน มันไม่ได้ขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยตัดแบบนี้นะครับ จะทำให้อ้อยเราล้มนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูเดี๋ยว ดูชัดๆมาดู ดูฝั่งนี้อีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับคือมันจะนอนหมดเลยอ้อย และเนี่ยนะครับรอยตัด ดูนะครับรอยตอเดิมยังมีอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ รอยตอเดิม คือจะตัดสูงมากๆนะครับ พอตัดสูงเนี่ยครับ มันก็ขึ้นลอยอยู่ทั้งนั้นเลย ลอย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  ยังไงพอโตก็ ล้มแน่นอนชัดเจนนะครับ เดี๋ยวกอไหนอีก อ่า อ้าวเนี่ย นี่นะครับดูตอนะครับนี่ตอเก่าดูนะครับตอเก่า จะเหลืออยู่ มากเลยนะครับยังเหลืออยู่อ่ารุ่นที่แล้วนะครับเป็นตอเก่าๆตัดสูงทั้งนั้นเลยเนี่ยครับ พอตัดสูงก็ เนี่ยหน่อขึ้นขึ้นมาเฉียดดินเฉียดดินเฉียดดินทั้งนั้น นะครับเนี่ย มันขึ้นเฉียดดินแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ เราตัดเว้นลำเนี่ยนะครับเนี่ยเว้นลำแบบเนี้ยคือมันก็ ก็มันตัดยาก มันก็ทำงานยากหน่อยนะครับเพราะว่าตัดเว้นลำ แต่ถ้าเราตัดทำสาวไปทั้งหมดเราสามารถตัดให้มันต่ำกว่าหน้าดินได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ตัดไว้ ไว้โหนไว้ลำแบบนี้มันก็สามารถตัดให้ต่ำได้นะครับก็หาวิธีตัด นะครับ ถ้าเราตัดสูงแบบนี้ยังไงก็เนี่ยครับ ดูรอยตอ ต้นอ้อยมันก็ขึ้นมาข้างบนทั้งนั้นเลยนะครับนี่ขึ้นมาเฉียดดินทั้งนั้นเลยนะครับบนดินทั้งนั้นเลยนะฮะ มันไม่ได้ขึ้นมาจากส่วนลึกนะครับ ยังไงก็ ก็ล้ม นะครับล้มล้ม ล้มทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยครับพอขึ้นมามันก็จะนอนยาวอยู่แบบนี้นะครับ นอนยาว นะครับ เนี่ยดูครับเพื่อนๆที่แกตัดไป เมื่อปีที่แล้ว เนี่ยรุ่นที่แล้วนะครับนี่ ตัดสูงมากนะครับ นี่ดูชัดกันหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมครับ สูงมากๆสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ อ่าเวลาตัด ก็อย่าลืมนะครับ อย่าตัดแบบนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นรอยรอยเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าตัดแบบนี้นะครับตัดแบบนี้ยังไงก็ล้ม นะครับในรุ่นต่อไปเราไม่สามารถที่จะไว้ต่อได้ นะครับเพราะพอขึ้นโตมานิดมันก็ล้ม นะครับ นะครับคือมันจะล้มทั้งหมดนะครับอ้อย นะครับนอนติดพื้นทั้งนั้นนะฮะเนี่ย นอนติดพื้น ก็ อ่า เนี่ยดูตอเก่า ตัดให้ถูกวิธีก็แล้วกันนะครับ ตัดให้ถูกวิธี นะครับไม่ถูกวิธีก็ปวดหัวแบบนี้แหละครับ นี่ ดูเห็นไหมฮะนี่ยาวมาก <laughs> นี่ต่อนี่ นี่ยาวยาวทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ของรุ่นที่แล้วทั้งนั้นเลยนะครับ และนี่ขึ้นลอยทั้งนั้น นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันบ้างอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอีกกอหนึ่ง อ่าเนี่ยครับนี่ตัดลอย ก็มันก็ขึ้นลอย อ่าขึ้นลอยเฉียดดินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย หน่อที่ขึ้นมาเฉียดดินทั้งนั้นเลย นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็หวังว่า จะมีประโยชน์กันบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่ว่ายังตัดอ้อยไม่เป็น นะครับก็แนะนำเล็กๆน้อยๆกัน นะครับเผื่อได้มีประโยชน์กันไปปรับใช้กันนะครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ